เป็ดเป็นสัตว์ปีกชนิดหนึ่งที่มีผู้นิยมเลี้ยงกันมากในหลายประเทศ เช่น จีน มาเลเซีย ไต้หวัน เป็นต้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการบริโภคเนื้อและไข่ สำหรับประเทศไทยก็มีการเลี้ยงเป็ดมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยจะมีการเลี้ยงกันมากในจังหวัดแถบชายทะเล หรือตามบริเวณที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่น ชลบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม อ่างทอง และสุราษฎร์ธานีเป็นต้น เนื่องจากมีแหล่งอาหารจากธรรมชาติ เช่น ปลา ปู กุ้ง หอย สำหรับใช้เป็นอาหารเป็ด เป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยง สำหรับพันธุ์เป็ดที่เลี้ยงในประเทศไทยสามารถแบ่งได้ตามวัตถุประสงค์ของการใช้ประโยชน์ คือเป็ดพันธุ์เนื้อและเป็ดพันธุ์ไข่ เป็ดพันธุ์ไข่ หมายถึงเป็ดพันธุ์ที่ให้ผลผลิตไข่เป็นหลัก ดังนั้นเป็ดพันธุ์ไข่จึงมีขนาดและน้ำหนักตัวไม่ใหญ่นัก ตัวเมียจะหนักประมาณ 1.5 ถึง 1.8 กิโลกรัม เป็ดไข่ที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยคือ 1. เป็ดพันธุ์กากีแคมเบล นำเข้ามาจากประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็ดพันธุ์กากีแคมเบลถือว่าเป็นเป็ดไข่ที่ให้ผลผลิตไข่ดกมาก ประมาณปีละไม่น้อยกว่า 280 ฟองต่อตัว 2. เป็ดพันธุ์พื้นเมือง เป็นเป็ดพื้นเมืองไทยแบ่งออกเป็น2สายพันธุ์ตามแหล่งที่เลี้ยง คือพันธุ์ปากน้ำและพันธุ์นครปฐม แต่ผลผลิตไข่ไม่มากเท่าเป็ดกากีแคมเบล เป็ดพันธุ์เนื้อ หมายถึงเป็ดที่ให้ผลผลิตเนื้อ เช่นเป็ดพันธุ์ปักกิ่ง และเป็ดเทศ แต่ในปัจจุบันได้มีการพัฒนาพันธุ์เป็ดขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ผลผลิตเนื้อมากขึ้น เช่นเป็ดเชอรี่วอลเล่เป็นต้น การเลี้ยงเป็ดในระบบอุตสาหกรรมหรือการผลิตพ่อแม่พันธุ์จะเลี้ยงในโรงเรือนที่มีระบบป้องกันโรคที่ได้มาตรฐาน สำหรับการเลี้ยงเป็ดของเกษตรกรรายย่อยในอดีต จะเลี้ยงในโรงเรือนและปล่อยให้เป็ดเล่นน้ำบางเวลา ซึ่งเป็ดจะได้รับอาหารจากความสมบูรณ์ของธรรมชาติ เช่น กุ้งหอยปูปลาเป็นต้น เกษตรกรบางส่วนนำเป็ดมาเลี้ยงในนาข้าวหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อกินข้าวเปลือกที่ตกหล่น รวมทั้งอาหารตามธรรมชาติ ต่อมาเมื่อมีการระบาดของหอยเชอรี่ซึ่งเป็นศัตรูที่สำคัญของข้าว แต่เป็นอาหารโปรตีนชั้นเลิศของเป็ด จึงทำให้มีการนำเป็ดมาเลี้ยงในทุ่งนามากขึ้น และนิยมเลี้ยงกันแพร่หลายในระยะต่อมา เรียกว่าการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง เมื่อปี 2547 ได้เกิดการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนก ซึ่งสามารถติดต่อจากสัตว์ปีกสู่สัตว์ปีก และอาจติดต่อได้ถึงมนุษย์และมีอันตรายถึงตายได้ ลักษณะของโรคไข้หวัดนก ติดต่อจากเชื้อที่ปนเปื้อนในน้ำ อาหาร เสื้อผ้า รองเท้า และพาหนะ ระยะฟักตัวอาจสั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงจนถึง 3 วัน ขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อ จำนวนเชื้อ และชนิดของสัตว์ อาการขึ้นอยู่กับชนิดสัตว์ อายุ สภาวะความเครียด โรคแทรกซ้อน แต่พบว่าอาการโดยทั่วไปได้แก่ ซูบผอม ซึมมาก ไม่กินอาหาร ขนยุ่ง ไข่ลด ไอจาม หายใจลำบาก น้ำตาไหลมาก หน้าบวม หงอนมีสีคล้ำ มีอาการทางระบบประสาทและท้องเสีย ตัวที่รุนแรงจะตายกระทันหันโดยไม่แสดงอาการ การป้องกัน มีการสุขาภิบาลและการจัดการฟาร์มที่เข้มงวด ในกรณีที่เกิดโรคระบาดให้ทำลายสัตว์ทั้งหมด ทำความสะอาดโรงเรือนและใช้ยาฆ่าเชื้อโรคให้ทั่วถึง พักเล้าอย่างน้อย 21 วัน จากสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้น กรมปศุสัตว์จึงจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนระบบการเลี้ยงเป็ดให้เหมาะสมเข้าสู่โรงเรือนในระบบฟาร์ม เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคและการแพร่ระบาดของโรค รวมทั้งปลอดภัยต่อทั้งผู้เลี้ยง ผู้ประกอบการและผู้บริโภค การวางผังฟาร์มและโรงเรือน การวางผังฟาร์มเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเริ่มต้นเลี้ยงเป็ด หลักการสำคัญในการจัดวางผังฟาร์มมีดังนี้ 1. จัดวางโรงเรือนเป็นในแนวทิศตะวันออกตะวันตก เพื่อลดอิทธิพลความร้อนจากแสงอาทิตย์ 2. โรงเรือนเป็ดจะต้องอยู่ห่างจากกันไม่น้อยกว่า 30 เมตร 3. โรงเรือนเป็ดและโรงเรือนอื่นๆ ควรจัดวางอย่างมีระเบียบ อย่าให้บังทิศทางลมธรรมชาติต่อโรงเรือนเป็ด นอกจากนั้นควรมีถนนภายในฟาร์มติดต่อกันระหว่างโรงเรือนต่างๆ ตามความจำเป็น เพื่อสะดวกในการขนส่งภายในฟาร์ม หรือขนผลิตผล 4. ทางเข้าออกสำหรับฟาร์มควรมีทางเดียว และทางนี้จะต้องผ่านโรงฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ก่อนที่จะถึงเขตเลี้ยงเป็ดเสมอ 5. ต้องมีรั้วรอบขอบชิด สามารถป้องกันคนและสัตว์ผ่านเข้าออกได้ นอกจากนี้จะต้องมีรั้วแบ่งเขตเลี้ยงเป็ดและเขตที่พักแยกจากกัน 6. อาคารบ้านพักและที่พักผ่อนสำหรับคนงานจะต้องอยู่นอกเขตเลี้ยงเป็ด และห่างจากเขตเลี้ยงเป็ดไม่น้อยกว่า 30 เมตร 7. ควรมีโรงอาบน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับผู้เลี้ยง และผู้ที่จะเข้าไปยังโรงเรือนเป็ด อยู่ตรงบริเวณทางเข้าติดต่อกันระหว่างเขตที่พักกับเขตเลี้ยงเป็ด 8. สถานที่เก็บอาหารและอุปกรณ์ควรอยู่ระหว่างเขตที่พักกับเขตเลี้ยงเป็ด เพื่อสะดวกในการขนส่งอาหารและอุปกรณ์เข้าไปยังโรงเรือนเลี้ยงเป็ด การวางแผนผังฟาร์มที่ดี จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เลี้ยง หรือเจ้าของธุรกิจในการขยายกิจการ สะดวกในการจัดการฟาร์ม การควบคุมป้องกันโรคจะทำได้ง่ายขึ้น และลดการสูญเสียจากการเกิดโรคระบาด โรงเรือนที่จำเป็นสำหรับฟาร์มเป็ดได้แก่ 1. โรงเรือนเลี้ยงเป็ด 2. โรงเก็บอาหารและอุปกรณ์ ควรแยกเป็นห้องเก็บอาหารและห้องเก็บอุปกรณ์ 3. โรงอาบน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับผู้เลี้ยงและผู้ที่จะเข้าไปยังเขตเลี้ยงเป็ด 4. โรงฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับรถยนต์ที่จะเข้ามาในบริเวณฟาร์ม 5. บ้านพักคนงาน 6. บ้านพักผู้จัดการฟาร์มหรือเจ้าของฟาร์ม 7. แท้งสำหรับสำรองน้ำใช้ในฟาร์ม 8. สำนักงานฟาร์ม โรงเรือนสำหรับเลี้ยงเป็ด ชนิดโรงเรือนเปิด 1. ควรสร้างโรงเรือนให้มีขนาดเหมาะสมกับจำนวนเป็ดที่เลี้ยง โดยใช้วิธีคำนวณคร่าวๆ ระยะ 0-7 สัปดาห์ จำนวน 6-7 ตัวต่อตารางเมตร ระยะเป็ดรุ่น 8-20 สัปดาห์ จำนวน 4-5 ตัวต่อตารางเมตร ระยะเป็ดไข่ 20 สัปดาห์ขึ้นไป จำนวน 3-4 ตัวต่อตารางเมตร 2. หลังคาโรงเรือนเป็นทรงจั่ว2ชั้นจะมีลักษณะใดก็ได้ ที่สามารถระบายอากาศได้เป็นอย่างดี ความสูงจากพื้นถึงยอดหลังคา 5 เมตร หรือคำนวณจากการระบายลมและอากาศ พื้นคอนกรีต ด้านข้าง บุลวดตาข่ายโดยรอบโรงเรือน เพื่อป้องกันนกและสัตว์อื่นๆเข้ารบกวนเป็ด 3. สำหรับการเลี้ยงเป็ดไข่ ภายในควรแบ่งออกเป็น2ส่วน โดยกั้นให้สูง 80-100 เซนติเมตร ด้านล่างของแผงกั้นตีไม้ปิดทึบ สูง 20-30 เซนติเมตร เพื่อป้องกันเป็ดชนตาข่ายขาด ทำให้ลวดขีดข่วนตัวเป็ด แต่การเลี้ยงเป็ดเนื้อไม่จำเป็นต้องแบ่ง 4. ลานที่ให้เป็ดกินน้ำ สร้างเป็นรางกว้าง 10-15 เซนติเมตร ยาวตามแนวผนังโรงเรือน พื้นของลานให้น้ำควรเป็นคอนกรีตลาดเอียง และมีร่องระบายน้ำทิ้งออกนอกลาวได้ การเริ่มต้นเลี้ยงเป็ด ในการเริ่มต้นเลี้ยงเป็ดสามารถทำได้หลายวิธีคือ 1. ซื้อไข่มาฟัก จะใช้เงินลงทุนน้อย แต่ผู้เลี้ยงจะต้องมีความชำนาญในการฟักไข่ มีตู้ฟักที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเลี้ยงเป็ดเป็นจำนวนมาก 2. ซื้อลูกเป็ดมาเลี้ยง เป็นการเริ่มต้นที่สะดวกและลงทุนไม่มากนัก 3. ซื้อเป็ดสาวมาเลี้ยง เป็นวิธีที่นิยมใช้กันมาก เพราะเป็นวิธีที่สะดวก ไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงลูกเป็ด แต่ต้องใช้ต้นทุนสูง การเลือกพันธุ์เป็ดสำหรับเลี้ยง พันธุ์เป็ดมีความสำคัญต่อการเลี้ยงและให้ผลผลิตเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งมีวิธีการเลือกดังนี้ 1. เป็นลูกเป็ดที่ได้จากพ่อแม่เป็ดที่ดีให้ผลผลิตสูง 2. ผลิตจากฟาร์มที่มีมาตรฐานและเชื่อถือได้ 3. มีลักษณะดีตรงตามสายพันธุ์และประเภทของเป็ด 4. มีอัตราการตายต่ำ การเลือกอาหารเป็ด การเลือกซื้ออาหารเป็ดจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะต้นทุนการเลี้ยงขึ้นกับอาหารสัตว์ 70-75% ของต้นทุนในการผลิตทั้งหมด 1. อาหารเป็ดควรเป็นอาหารที่ตรงกับช่วงอายุ จะเป็นชนิดอัดเม็ดหรือผงก็ได้ แต่อาหารเม็ดจะใช้ประโยชน์ได้สูงสุด ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการให้ผลผลิต 2. คุณภาพของอาหารดีอย่างสม่ำเสมอ 3. ไม่มีวัสดุปนปลอมและสารพิษโดยเฉพาะเชื้อรา 4. ผลิตอย่างถูกต้องหรือผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐานดีและเชื่อถือได้ การเตรียมโรงเรือนเพื่อรับลูกเป็ด 1. สำหรับโรงเรือนที่เคยเลี้ยงเป็ดมาก่อนให้จัดการเก็บอุปกรณ์ต่างๆในโรงเรือนออกไปล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคอย่างทั่วถึงและถูกต้อง 2. วัสดุรองพื้นเช่นแกลบขี้กบจะต้องนำออกจากโรงเรือนให้หมดหลังจากนั้นให้ปัดกวาดฝุ่นละอองออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 3. ควรใช้น้ำสะอาดล้างโรงเรือนทั้งหลังคาลวดตาข่ายด้านข้างที่พื้นตามซอกมุมต่างๆและรอบๆโรงเรือน 4. เมื่อล้างด้วยน้ำเรียบร้อยแล้วปล่อยให้โรงเรือนแห้งหลังจากนั้นฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งภายในและภายนอกโรงเรือนให้ทั่ว น้ำยาฆ่าเชื้อที่ใช้ผสมตามอัตราส่วนที่โรงงานผู้ผลิตแนะนำ 5. ให้พักโรงเรือนไว้อย่างน้อย 21 วัน หลังจากนี้ต้องควบคุมการเข้าออกของทุกคนโดยผู้ที่จะเข้ามาในเขตเลี้ยงเป็ดต้องผ่านน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดในฟาร์มเสียก่อนเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค 6. ก่อนที่จะรับลูกเป็ดชุดใหม่ไม่น้อยกว่า 7 วัน ให้นำวัสดุรองพื้นเข้าปูพื้นในโรงเรือนหนาประมาณ 5-10 เซนติเมตร พร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการกกลูกเป็ด เช่น เครื่องกกแบบฝาชี แผ่นล้อมกก ถาดอาหารและกระติกน้ำ และกั้นผ้าม่านโดยรอบโรงเรือน 7. เครื่องกกฝาชี 1 ชุดต่อลูกเป็ด 400 ตัว หรือจะใช้เครื่องกกแก๊สก็ได้ วางเครื่องกกไว้ตรงกลาง จัดที่ให้น้ำและถาดให้อาหารอย่างละ1ที่ต่อลูกเป็ด 50 ตัว ตั้งแผ่นล้อมเครื่องกก ตั้งห่างจากตัวเครื่องกก 2-5 ฟุต แล้วแต่สภาพอากาศ ในระยะวันแรกถึงอายุ 8 สัปดาห์ ใช้พื้นที่ 6-7 ตัวต่อตารางเมตร การดูแลลูกเป็ดระยะกก เครื่องกกและอุปกรณ์ต่างๆ จะต้องติดตั้งและผ่านการทดสอบการทำงานให้เรียบร้อย ก่อนที่ลูกเป็ดจะมาถึงฟาร์มไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมง และมีวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการกกลูกเป็ดดังนี้ 1. ให้ติดไฟเครื่องกกก่อนที่ลูกเป็ดจะมาถึงฟาร์ม 3-4 ชั่วโมง โดยให้ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 90-95 องศาฟาเรนไฮต์ และใช้อุณหภูมิขนาดนี้ติดต่อกันไปในระยะสัปดาห์แรกของการกกลูกเป็ด 2. เมื่อลูกเป็ดมาถึงให้นับจำนวนตรวจสอบสภาพโดยทั่วๆไป แล้วนำลงกกอย่างนิ่มนวล พยายามหลีกเลี่ยงการกระทบกระเทือนต่อลูกเป็ดให้มากที่สุด 3. เมื่อลูกเป็ดลงกกแล้ว ให้พยายามสังเกตดูอาการของลูกเป็ดด้วย อย่าให้ลูกเป็ดไปยืนสุมกันอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้ว ถ้าอุณหภูมิในเครื่องกกพอเหมาะ ลูกเป็ดจะกระจายกันอยู่ในเครื่องกกโดยทั่วไป 4. ถ้าลูกเป็ดไม่รู้จักที่ให้น้ำก็พยายามสอนลูกเป็ดให้รู้ถึงที่ให้น้ำ โดยนำลูกเป็ดไปที่กระติกน้ำ แล้วจับลูกเป็ดเอาปากจุ่มน้ำ 2-3 ครั้ง ก็จะทำให้ลูกเป็ดเรียนรู้ได้เอง 5. เมื่อลูกเป็ดเข้ากกเรียบร้อยแล้วให้อาหารเป็ดเล็กระยะแรกลงในถาดอาหาร และให้อาหารครั้งละเล็กน้อย แต่ให้บ่อยๆ ครั้ง หรือวันละ 4-5 ครั้ง 6. ในระยะกกนี้ขอให้หมั่นตรวจดูสุขภาพของลูกเป็ด น้ำและอาหารควรจะมีอยู่ตลอดเวลาและลงบันทึกประจำวันทุกวัน 7. ให้ขยายวงล้อมกกออกทุกๆ 4-5 วัน การขยายกกออกมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสภาพการอากาศในแต่ละแห่ง และลดอุณหภูมิในการกกลงครั้งละ 5 องศาฟาเรนไฮต์ 8. ระยะเวลาในการกกลูกเป็ดประมาณ 10 วันในฤดูร้อน และประมาณ 15 วันในฤดูหนาวหรืออาจนานถึง 21 วัน ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและความแข็งแรงของลูกเป็ด 9. กระติกน้ำและถาดอาหารจะต้องล้างทำความสะอาดทุกวันอย่างน้อยวันละ 1 ครั้ง 10. เมื่อลูกเป็ดอายุได้ 14 วัน ให้หินเกล็ดขนาดที่ใช้ในการเลี้ยงไก่อัตรา 7 กรัมต่อตัว โดยโปรยหินเกล็ดลงบนอาหาร และให้ครั้งต่อไปอาทิตย์ละครั้งในจำนวนเท่าเดิม 11. หมั่นตรวจดูวัสดุรองพื้นจะต้องไม่ชื้นแฉะ หรือแข็งเป็นแผ่นและไม่มีกลิ่นของแก๊สแอมโมเนีย ถ้ามีต้องรีบจัดการแก้ไขโดยด่วน 12. ให้มีแสงสว่างในโรงเรือนตลอด 24 ชั่วโมง ในระยะ 2 วันแรก และหลังจากนั้นถึงอายุครบ 7 สัปดาห์ ให้มีแสงสว่าง 23 ชั่วโมง ปิดไฟตอนกลางคืนเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น กำลังไฟฟ้าให้ใช้อัตรากำลังไฟฟ้า 2.5 วัตต์ต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตร 13. ให้เข้มงวดเรื่องการสุขาภิบาลโดยเฉพาะการเข้าออกฟาร์ม ถ้ามีลูกเป็ดหงอยซึม แสดงอาการป่วยหรือมีอัตราการตายมากผิดปกติ ให้รีบติดต่อสัตวแพทย์โดยทันที การเลี้ยงเป็ดเล็กระยะหลังกก 1. เอาแผ่นล้อมกกออกก่อน ปล่อยให้ลูกเป็ดออกเดินให้ทั่วห้อง แต่ต้องคอยระวังและสังเกตอาการของลูกเป็ดอยู่เสมอ ถ้าลูกเป็ดมีอาการปกติ จะกระจายกันอยู่โดยทั่วไปในห้อง ถ้าสังเกตเห็นว่ามีลูกเป็ดไปนอนสุมกันมากตามมุมห้อง แสดงว่าอาจมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ให้รีบค้นหาสาเหตุและแก้ไขโดยด่วน 2. เพิ่มที่ให้น้ำและอาหาร ให้มีกระจายอยู่ทั่วไปในห้อง ที่ลูกเป็ดสามารถหาน้ำและอาหารกินได้โดยสะดวก ที่ให้น้ำควรใช้แบบกระติกอยู่อย่างเดิม ส่วนที่ให้อาหารควรเปลี่ยนเป็นถังแขวนอาหาร หรือรางอาหารที่ใหญ่กว่าเดิม เพื่อป้องกันลูกเป็ดลงไปเดินเหยียบย่ำ ซึ่งอาจทำให้อาหารสกปรก โดยใช้อัตราความยาวของรางอาหาร 2 นิ้ว ต่อลูกเป็ด 1 ตัว และควรเพิ่มกระติกน้ำอีก 2 ใบ โดยนำไปไว้บนลานให้น้ำ 3. หลังจากเอาแผ่นล้อมกกออกแล้ว 2-3 วัน จึงยกเครื่องกกออก การขนเครื่องกกออกต้องระวัง อย่าให้ลูกเป็ดตื่นตกใจ เพราะจะทำให้ลูกเป็ดเกิดความเครียดและอาจป่วยได้ 4. ให้อาหารเป็ดวันละ 4 ครั้ง โดยให้ลูกเป็ดมีอาหารกินตลอดเวลา รางอาหารควรล้างทำความสะอาดทุกวันอย่างน้อยวันละ 1 ครั้ง 5. น้ำต้องมีให้ลูกเป็ดกินตลอดเวลา อย่าให้ลูกเป็ดขาดน้ำ เพราะจะทำให้เกิดความเครียด กระติกน้ำควรล้างทำความสะอาดวันละ 2 ครั้ง 6. หมั่นตรวจดูสุขภาพของลูกเป็ด สภาพแวดล้อมการระบายอากาศ และสภาพของวัสดุรองพื้น จะต้องไม่เปียกชื้น หรือแข็งเป็นแผ่น หรือมีกลิ่นแก๊สแอมโมเนีย ถ้ามีควรรีบแก้ไขโดยด่วน 7. จดบันทึกการกินอาหาร อัตราการตายและคัดทิ้งเป็นประจำทุกวัน นอกจากนั้นควรบันทึกเกี่ยวกับการทำวัคซีน การให้ยาและสภาพต่างๆที่ผิดปกติด้วย เพื่อเป็นหลักฐานและช่วยในการพิจารณาแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ 8. ทำวัคซีนตามคำแนะนำของสัตวแพทย์ การเลี้ยงเป็ดระยะเป็ดรุ่น การเลี้ยงดูในระยะนี้สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1. ให้เปลี่ยนสูตรอาหารจากระยะเป็ดเล็กเป็นระยะเป็ดรุ่นเมื่ออายุ 8 สัปดาห์ และเริ่มให้อาหารแบบจำกัด 2. สุ่มชั่งน้ำหนักเป็ดจำนวน 10% ของเป็ดทั้งฝูงทุกๆ 2 สัปดาห์ และนำน้ำหนักเฉลี่ยที่ได้มาเปรียบเทียบกับตารางน้ำหนักมาตรฐาน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการควบคุมการให้อาหารเป็ดในแต่ละวัน 3. ควบคุมการระบายอากาศในโรงเรือนอย่างดี ถ้าโรงเรือนทึบหรือมีการระบายอากาศไม่ดีอาจใช้พัดลมขนาด 36 นิ้วช่วย โดยใช้ในอัตราพัดลม 1 ตัว ต่อพื้นที่ 10 คูณ 10 ตารางเมตร ต้องหันหน้าไปตามทิศทางของกระแสลมธรรมชาติ 4. วัสดุรองพื้นคอกไม่ว่าจะเป็นแกลบขี้เลื่อย ต้องแห้งและสะอาดอย่าให้ชื้น หรือจับแข็งเป็นแผ่น หรือมีกลิ่นของแก๊สแอมโมเนีย เพราะถ้าในโรงเรือนมีแก๊สแอมโมเนียสูงเกิน 10 ppm จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพและการเจริญเติบโตของเป็ดได้ วัสดุที่ใช้รองพื้นควรปูหนา 4 นิ้ว หรือประมาณ 10 เซนติเมตร 5. จัดอัตราส่วนพื้นที่ให้เหมาะสมกับจำนวนเป็ดในระยะเจริญเติบโต ซึ่งกำหนดให้พื้นที่เลี้ยงเป็ด 4-5 ตัวต่อตารางเมตร และไม่ควรเลี้ยงเป็ดฝูงใหญ่มากนัก หากมีเป็ดจำนวนมาก ควรแบ่งออกเป็นฝูงย่อยหลายๆ ฝูง เพื่อให้ง่ายในการจัดการ 6. จัดวางรางน้ำให้เหมาะสมกับจำนวนเป็ด หรือรางน้ำยาว 2 นิ้วต่อเป็ด 1 ตัว ไว้บนลานสำหรับให้น้ำเป็ด น้ำที่ให้ควรเป็นน้ำที่สะอาด 2 ครั้งต่อวัน และบนลานให้น้ำควรได้รับการทำความสะอาด 2 ครั้งต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อย 7. มีการสุขาภิบาลที่ดีและดูแลอย่างใกล้ชิด ถ้าเป็ดมีอาการผิดปกติ หรือมีอัตราการตายมากผิดปกติ หรือเกิน 10% ต่อวัน ให้รีบปรึกษาสัตวแพทย์ 8. จดบันทึกการใช้อาหาร ยา วัคซีน เป็ดตาย และคัดทิ้ง และอาการผิดปกติอื่นๆทุกวัน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาเมื่อเกิดปัญหา 9. เป็ดอายุ 8-18 สัปดาห์ จะงดให้แสงสว่างในเวลากลางคืน เป็ดจะได้รับแสงตามธรรมชาติเท่านั้น และจะเริ่มเพิ่มแสงสว่างเมื่อเป็ดอายุ 19 สัปดาห์ โดยเพิ่มสัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง จนถึง 18 ชั่วโมงต่อวัน 10. คอยตรวจอุปกรณ์ต่างๆ และโรงเรือนให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีอยู่เสมอ ถ้ามีเหตุขัดข้องหรือเสียหายเกิดขึ้น ควรจะรีบเปลี่ยนหรือซ่อมแซมให้ใช้ประโยชน์ได้โดยด่วน 11. ให้ติดตั้งรังไข่สำหรับแม่เป็ดเข้าไปวางไข่ได้ ขนาดช่องรังไข่ 30 คูณ 35 คูณ 20 เซนติเมตร ให้วางรังไข่ชิดกับฝาผนังห้องด้านใดด้านหนึ่ง โดยใช้อัตรารังไข่1ช่องต่อแม่เป็ด 4 ตัว ภายในรังไข่จะต้องมีวัสดุรองรังที่สะอาดและใหม่อยู่เสมอหนา 4 นิ้ว หรือประมาณ 10 เซนติเมตร รังไข่ควรจะติดตั้งให้แล้วเสร็จเมื่อเป็ดมีอายุ 18 สัปดาห์ 12. ให้เปลี่ยนสูตรอาหารจากระยะเป็ดรุ่นเป็นระยะเป็ดไข่ เมื่อเป็ดมีอายุ 20 สัปดาห์ 13. ควรเอาใจใส่เป็ดในช่วงอายุ 10-20 สัปดาห์เป็นพิเศษ เพราะเป็นช่วงสำคัญที่เป็ดจะเริ่มไข่ 14. ทำวัคซีนตามคำแนะนำของสัตวแพทย์โดยเคร่งครัด การเลี้ยงระยะเป็ดไข่ เป็ดจะเริ่มให้ผลผลิตไข่เมื่ออายุ 20-22 สัปดาห์ และจะมีอายุการให้ผลผลิตติดต่อกันนานถึง 52 สัปดาห์ หลังจากนี้แล้ว ควรพิจารณาดูว่าผลผลิตไข่ที่ได้จะคุ้มกับการลงทุนไปหรือไม่ ถ้าไม่ก็ควรจะปลดเป็ดออกขาย การจัดการเป็ดไข่ระยะให้ไข่ควรปฏิบัติดังนี้ 1. ให้อาหารแบบเต็มที่เมื่อเป็ดไข่ได้ 10% โดยเพิ่มอาหารขึ้นวันละ 10 กรัมต่อตัว จนถึงวันละ 120-140 กรัมต่อตัว ภาชนะใส่อาหารจะต้องล้างทำความสะอาดอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง พื้นที่รางอาหารประมาณ 2 นิ้วต่อตัว 2. รางน้ำควรล้างทำความสะอาดอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง และจะต้องมีน้ำอยู่ในรางตลอดเวลา พื้นที่รางน้ำประมาณ 2 นิ้วต่อตัว 3. การเก็บไข่จะต้องทำอย่างระวัง ควรใส่ในถาดไข่ที่สะอาด ควรคัดแยกไข่แตกร้าวหรือบุบออก ก่อนนำไปเก็บหรือจำหน่าย 4. ควรตรวจดูสภาพโดยทั่วไป และสุขภาพเป็ดเป็นประจำทุกวัน ถ้ามีสิ่งผิดปกติ หรือเป็ดตายมาก ควรรีบแจ้งสัตวแพทย์ 5. พื้นคอกควรแห้ง อย่าให้เปียก แฉะ หรือจับแข็งเป็นแผ่น หรือมีกลิ่นแก๊สแอมโมเนียสูงเกิน 10 ppm 6. วัสดุรองรังไข่ควรจะแห้งและสะอาด หากสกปรกควรนำออกและใส่เพิ่มใหม่เพื่อจะได้ไข่ที่เปลือกสะอาด 7. ภายในโรงเรือนจะต้องมีการระบายหรือการหมุนเวียนอากาศได้เป็นอย่างดี โดยอาจใช้พัดลมช่วยได้ แต่ควรตั้งให้สูงจากพื้นประมาณ 80 เซนติเมตร 8. ระบบแสงสว่างเช่นหลอดไฟฟ้านาฬิกาตั้งเวลา ควรจะตรวจสอบอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้ง หากพบเสียหายควรรีบซ่อมแซมทันที 9. ควรจดบันทึกข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นจำนวนเป็ด อาหารที่ใช้เลี้ยง จำนวนไข่ในแต่ละวัน การให้ยา วัคซีน จำนวนเป็ดตาย เป็นต้น เพื่อไว้เป็นข้อมูลในการรักษา ป้องกันโรค หรือคำนวณผลตอบแทน 10. มีการจัดการด้านสุขอนามัย การป้องกันโรคเข้าฟาร์ม และโรงเรือนอย่างเข้มงวด เช่น อ่างน้ำยาจุ่มเท้า เครื่องสเปรย์น้ำยาฆ่าเชื้อเป็นต้น รวมทั้งการกำจัดพาหะนำโรค เช่น นก หนู การควบคุมอาหารและน้ำหนักตัวเป็ด วัตถุประสงค์เพื่อให้เป็ดสามารถนำอาหารไปเปลี่ยนเป็นผลผลิตไข่ให้ได้มากที่สุด แทนที่จะเป็นการสะสมไขมัน เนื่องจากเป็ดที่อ้วนมากจะให้ผลผลิตไข่น้อยลง การควบคุมอาหารยังจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย แต่การควบคุมอาหารควรทำเฉพาะการเลี้ยงเป็ดไข่และเป็ดพันธุ์เท่านั้น ส่วนเป็ดเนื้อจะต้องให้กินอาหารเต็มที่ การควบคุมอาหารสามารถทำได้2วิธีคือ 1. ควบคุมปริมาณโภชนะในสูตรอาหาร 2. ควบคุมปริมาณอาหารที่ให้เป็ดกิน ผู้เลี้ยงจะต้องเข้าใจวิธีการจำกัดอาหารที่ให้เป็ดกินด้วย เพราะถ้าทำการควบคุมอาหารไม่ถูกต้อง จะทำให้เป็ดน้ำหนักเบาหรือผอมไป โครงสร้างไม่สมบูรณ์ การเจริญเติบโตจะช้าลง เป็ดจะอ่อนแอจนป่วยหรือตายได้ การควบคุมน้ำหนักตัวเป็ดจะต้องอาศัยปัจจัยดังนี้ 1. สูตรอาหารและปริมาณอาหารที่เป็ดได้รับ ต้องมาจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีตรงตามมาตรฐาน ไม่มีสารพิษเจือปนโดยเฉพาะเชื้อรา ปริมาณอาหารที่เป็ดได้รับต้องพอเหมาะกับระยะของการเจริญเติบโต โดยคำนวณจากน้ำหนักตัวเป็ดเป็นหลัก 2. สุขภาพของเป็ด เพราะเป็ดที่กินอาหารอย่างสม่ำเสมอจะต้องการอาหารเพิ่มมากขึ้น ตามอัตราการเจริญเติบโต แต่ถ้าเป็ดมีอาการป่วย ความอยากกินอาหารจะลดลง ทำให้แสดงอาการซึม หงอย และน้ำหนักตัวลดลง ซึ่งควรจะต้องตรวจสุขภาพ และแก้ไขโดยด่วนให้เข้าสู่สภาพปกติ 3. สภาพแวดล้อมและอากาศ โดยปกติเป็ดจะมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงมากพอสมควร แต่อาจจะกระทบต่อการกินอาหารได้ ซึ่งจะทำให้มีผลต่อการเจริญเติบโตและการให้ผลผลิต 4. ความเครียดต่างๆจากการที่ทำให้เป็ดตื่นตกใจ การอดน้ำ อดอาหาร การทำวัคซีน การเปลี่ยนแปลงของอากาศอย่างรวดเร็วเป็นต้น จะมีผลทำให้การกินอาหารของเป็ดลดลง ซึ่งจะมีผลให้เป็ดไม่สมบูรณ์และแข็งแรง 5. ความสม่ำเสมอของฝูงเป็ดก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเป็ดได้รับน้ำและอาหารไม่เพียงพอ จะทำให้ฝูงไม่สม่ำเสมอและจะมีผลต่อการให้ผลผลิตไข่ ถ้าฝูงเป็ดไม่มีความสม่ำเสมอ จะต้องคัดแยกเป็ดออกเป็นกลุ่มตามขนาด เพื่อจะทำให้มีความสม่ำเสมอกันมากขึ้น และควรจัดการให้อาหารให้เหมาะสมกับแต่ละกลุ่ม การให้อาหารสำหรับเป็ดไข่แบ่งออกเป็น 4 ระยะคือ 1. ระยะลูกเป็ด อายุ 0-2 สัปดาห์ ใช้อาหารลูกเป็ด 2. ระยะเป็ดเล็ก อายุ 3-7 สัปดาห์ ใช้อาหารเป็ดเล็ก 3. ระยะเป็ดรุ่น อายุ 8-19 สัปดาห์ ใช้อาหารเป็ดรุ่น 4. ระยะเป็ดไข่อายุ 20 สัปดาห์จนถึงปลด ใช้อาหารเป็ดไข่ สูตรอาหารเป็ดไข่ ประกอบไปด้วย ปลายข้าว ข้าวโพดบด รำละเอียด มันเส้นบด กากถั่วเหลือง โปรตีน 44% ปลาป่น โปรตีน 55% รำหยาบ ใบกระถินป่น เปลือกหอยบด ไดแคลเซียมฟอสเฟต หรือ P18 ไขมันสัตว์หรือน้ำมันพืช แอลไลซีน DL เมทไทโอนีน เกลือป่น แร่ธาตุวิตามินรวม ตามระยะอายุสัตว์ สูตรอาหารเป็ดเนื้อ ประกอบไปด้วย ปลายข้าว ข้าวโพดบด รำละเอียด มันเส้นบด กากถั่วเหลืองโปรตีน 44% ใบกระถินป่น เปลือกหอยบด ไดแคลเซียมฟอสเฟต หรือ P18 ไขมันสัตว์หรือน้ำมันพืช แอลไลซีน DL เมทไทโอนีน เกลือป่น แร่ธาตุวิตามินรวมตามระยะอายุสัตว์ การเลี้ยงเป็ดนั้นหากเลี้ยงอย่างถูกวิธีแล้ว นับว่าเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า เพราะสามารถเลี้ยงได้ง่าย ทนทาน และยังมีตลาดรองรับอยู่อีกมาก เกษตรกรสามารถเพิ่มรายได้จากการเลี้ยงเป็ด ไม่ว่าจะเป็นเป็ดพันธุ์เนื้อ หรือเป็ดพันธุ์ไข่ได้เป็นอย่างดี หากศึกษาวิธีการเลี้ยงที่ถูกต้อง แล้วนำไปใช้อย่างเคร่งครัด